สบายดี
สบายดีพี่น้อง
คลิปลาสาวน้อยอยู่นี่
สิกลับบ้านแล้วบ่
แม่นแล้วจะสิลงมายามใหม่
โชคดีเด้อเดินทางปลอดภัยเดี๋ยวอาทิตย์หน้าได้พ้อกันใหม่ที่อาทิตย์หน้า
แม่น แม่นแม่น
อาทิตย์หน้าพ้อกันนะจ๊ะพี่น้อง
อาทิตย์หน้าพ้อกัน
มายามเดียวอีกเนาะ
มายามเดี๋ยวอีกแล้ว อยู่จากมือสองมือนึงละ
แม่น
มาวันเดียวก็
ข้าวเดียวไหนเขียวมากับ
เพิ่นว่า
สามมื้อ
สองคืนสามมื้อเนาะ
สองคืนสามมื้อให้กับสองคืนสามมื้อ
มาแต่เทื่อก็สองคืนสามมื้อ
มีช่วงหนึ่งเลยอยู่หลายเหิงเติบ
อยู่อะมื้อดองหั่นแหละว่าสิมื้อแล้วพอดีถึงมื้อดองแล้วห่างอยู่เลย
เออมือดอง นั่นแหละ
ก็เท่านั้นแหละ งามในสาวน้อยพี่น้องเอ้ย
กล้องเด้อพี่น้องเด้อป้าหน้าแท้ๆนี่บ่ให้เว้าเลยสนุกสนุก
ขาวงามขนาดนั้น
<laughs> สนุกแข่งขาวนี่กล้องคือคักแต่ว่าเนาะ
เราพืช กันแดดใส่จัดหนักแล้วพี่น้องเอ้ยแบบโพกแบบหนาๆแล้ว แบบแดดเข้าบ่ถึงนะ
สิไปเก็บ สิไปพาสาวอ้นไปเก็บผักเมื่อตอนแม่แล่เพิ่นว่า
ไปใช้กันแดด พักใดพักขี้เล็กฮะ
เธอไม่
ผักสะเมก
โอ้พักขี้เล็ก
เพิ่นตอนเพิ่นพาไปเก็บผักขี้เหล็กแล้วเพิ่นเอาค่ะวันนี้เพิ่นสิพาไปเก็บผักสะเมกบัดนี้ฮะ
น่ะเก็บพักเนาะพวกเจ้าเนี่ย
เออ นกก็ออกมาส่งพี่น้อง
มาส่งสาวนอ
เครื่องพลุพลังขนาดถงถงสามถงพี่น้องขี้เหล็กทั้งนั้น สาวอ้นก็กำลังเอาคลิปลงอยู่พี่น้อง หน้าขาวแท้เผยกะ
สะเม็ก
<laughs> หน้าขาวนะเผยกะ นั่งอยู่หน้าอย่างพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวสาวน้อมจะให้พี่น้องเบิ่ง สาวนุก
สะเม็ก
สาวนั่งล้มกันพี่น้อง เป็นไผ่กับโบแพ้กันเด้อมีแต่คนงามๆ
คันหัวพี่น้องเอ้ย
นั่นแหละ เพิ่นท่ากันน้ำเพิ่น
สิไปสระหัว
มานั่งท่ารถน้ำสาวนอมพี่น้องมาส่งเพิ่นขึ้นรถนะจ้า
<laughs> น้องบีมกับไข่พี่น้องเอ้ยอุกใจอีกละ
นั่งโกนหูเลย เอานะ <laughs> มันไอเวลามันเห็น
<laughs> สาวโอน
ถ้ารถพี่น้องเอ้ยถ้ารถอ่า
<laughs>
ถ้าแขกมา
ตะแคกสวรรค์เซโนมา
นั่งเป็นหมู่สะนอมพี่น้องออกมาส่งเพิ่น
แมน
สะนอมสิเมื่อปะแล้ว
น้องบีมไข่แห้งพี่น้องเอ้ยแม่แน่โทรมา อยากก้นอยู่ว่าซั่น
น้องบีมไข่แห้ง ทิศหน้าพุ่นแหละน้องบีมไข่พุ่นแหละเพิ่นสิลงมาใหม่
อืม
เช้าไข่
เศร้าไข่พุ่นน่ะ มื้อนี้ก็สิไปซื้อยาให้เพิ่นอีกแหละพี่น้อง อุกแล้วนะคันอุกนี่
เพราะว่าไฟเนาะเขาไข่ปุ๊บเลย
เออ
อุกแล้ว
บ่มันยังบ่ใหญ่อยู่นะคันซั่นมีลุงยังฮู้จักเนาะลุงยังมันยังว่าเจ็บท้องว่าเจ็บท้องเนาะ ว่าอยากหาเฮาก็อยากหาเนาะนี่ยังน้อยอยู่มันจักสิบอกไงลูกก็ได้ คันสิ้นเดือนน่ะมีแล้วนะลูกกับต้นเดือนน่ะมีโลด
ก็โหแล้วเนาะ
อืม ยอมลูกก็ได้
ยังบ่ได้ขึ้นเลย
พี่น้อง คอยหนทาง ก็บ่มีรถจักคัน
อ่าไม่พอไปแล้วนะ บ่เก็บ
โอ้ อันนี้ก็เป็นกระเป๋าสาวนอมอันนั้น อันนั้นละผักสะเม็กสะโอนเก็บมาตอนแม่แล่อันนี้ก็ผักขี้เหล็กสองหน่อนี้ เมาขนาดมื้อนี้สาวนอมเมาผักขี้เหล็กขนาด สะโอนนะว่า คันแม่นกินบ่เบิดก็เอาไปขายเพิ่นว่าต้มขายเด้อไปเลาะขายนำบ้าน <laughs> กำละปันละพันสองพันเออปันละสองพันสามพัน
สามพันห้าพันบ่
อืม ห้องเช่าสาวแปงก็ฮักบ่ละ
ปลายปลายห้องเช่าเนาะ
อืม พอมาเฮ็ดใหม่เด้อสาวแปงเด้อใครเบิ่งคลิปนี้ <laughs> ไว้ห้องเช่าเจ้าอะ มันปีนแล้วก็มัน แล้วให้สาวอ้วนไปจับอยู่หั่นบ่คือขนาดเนี้ย <laughs> พี่น้องสาวอ้วนสิไปจับเด้อพี่น้อง เออ เออแม่น
จับขึ้นให้แน่สิ
เป็นประเด็นนี้นะคะ เอาเสาร์นี้มีลุ้นเป็นประเด็นนี้อีกป่ะ
เสาร์นี้มีลุ้นบ่เป็นดอก
<laughs> สาวอ้วน เมื่อป้าละเด้อ
รถมาแล้ว
อะไรนี่ รถตู้มาแล้วพี่น้องให้สาวนุกกับสาวอ้นเป็นผู้ถ่าย ป้ารถเต็มบ่เฮ้ยบ่พาวก่อนถามซะก่อนเต็มบ่
เต็มไม่มีคนเลยค่ะ
เต็มนั่นแหละ มีคน
ไม่มีคน
โอเค
ไปไปไปขึ้นรถ้
โอ ค่ะแม่น สาวน้องว่าเขาจะทำให้ว่าสาวนุกบ่แพ้สิเมื่อน้ำแล้วเพิ่นละนี่คันละเมื่อพี่น้องเอ้ย สมองนี่มันได้เมื่อผู้เดียวบัดนี้
นี่บ่ ไปขึ้นรถสนอม
เมื่อกันเด้อ
โชคดีโชคดีเดินทาง
โชคดีเดินทางปลอดภัย
เออ
ปลอดภัยเลยสนอม
เมืองปลอดภัย
โชคดีผู้อยู่โชคดีผู้ไปเด้อบ๊ายบายบ๊ายบายเด้อหมดสุขุหมดสุคน
บายบ๊ายบายเดินทางปลอดภัย
เฮาเจอเจอกันเจอเจอเดี๋ยวที่หน้าเฮา คำว่าเมื่อก่อนกับไปเจอเดี๋ยวอยู่ท่าเดือ เออไทยท่าเดือ สะอ้นสนุกอะโอ้ออกเมื่อแล้ว แล่นคณะดูส่งไอ้น้องแต่เพิ่นมาส่งสาวน้อง
อ้วนคือเดียวเลยเนาะ
แม่น
อ้วนคือเดียวเลย
เอ้ยน้องเดียว
เออ หุ่นดีหมดทุกคนเลยอะ
อืม แม่พ่อแม่เลี้ยงดี <laughs>
เสียแนว
ยันเสียแนวแน่ เมื่อแล้วพี่น้องวันนี้กำลังเดินทาง
รักอย่างว่านี่
ขี้เล็ก
ก็กินเล็ก
ออกเมื่อเลยเด้อพี่น้องสาวนอมวันนี้ สบายดีอีกเทื่อพี่น้องออกเมือแล้วใครในรถบ่มีคนหลายพี่น้องกูทางนั่ง กูทางนอน
ก้อยแล้วบอกใครเจ้าใคร
เจ้าละใคร
บ่มีเงินค่ะเราว่าบ่มีเงิน
เจ้าเราบ่ใครเจ้า
อัน <laughs> บ่ได้บ่ได้ค่าน้ำมันบ่
เฮาละใคร บ่ได้ค่าน้ำมันเนาะ เปลืองในรถก็ได้
เช้าหนึ่งได้สองคนเนาะกัน
ดวงบ่ดีเนาะมื้อนี้เนาะ
คนโดยสารบ่เยอะบ่ติ
ขนาด ขนาดมากับพระนั่นแหละ
มากับว่าเอาเลย
เออ มากับพระดวงยังไม่ดีเลย <laughs> ขอโทษขออภัยเด้อ
ว้าป่าสองมือมันจะได้มาไหมเนี่ย
แม่แรกก็โทรหากินนี่พี่น้อง เข้าใจว่าสนอมเมื่อแต่เช้า สนอมมาหาก็ขึ้นรถมาเพิ่นว่าโอ้ยว่าขึ้นมาฮอดมา มาฮอด มาแต่เช้าพุ่นเพิ่นว่าออกมาแล้ววะ บอกเพิ่นว่าเฮ็ดคลิปบ่นำผู้นั้นผู้นี้อยู่ว่ะยังบ่เมื่อว่ะแม่เอ้ยวะ น้องบีมก็ไข้แห้งเมื่อคืนนี่กะ
นี่ผมไม่รู้ก่อนนะมาจับ
น้องบีมก็ไข้แห้งแม่แหละโทรมา แต่สิได้พามา คลินิกพอดีพี่น้องเมื่อละ พ่อเพิ่นพัดบ่อยู่พ่อเพิ่นเมื่อเวียกละ สิได้ขี่รถจักรเข้ามาก็ไม่ได้สองคน พาน้องบีมมาโรงมาคลินิกนี่ละคลินิกถาวรตามเคย อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์จักสิมาใหม่อีกบัดนี้ มาแล้วสิไปยามเจ๊อำมาลากากีว่าซั่นสิซื้อขนมป้านมื้อตอนไปต้อนเพิ่นพี่น้อง แล้วก็สิให้ บ่าวเพนประสานงานกับ ทีมงานเพิ่นแน่ว่า สิต้อนรับแต่เฮาอยู่บ่นะแต่เฮาสิไปยามเพิ่น ไปหากันน่ะนะแลกเปลี่ยนแลกเปลี่ยนอันนั้น อาชีพการแลกเปลี่ยนอยากไปเบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ดแนวใดหั้นนะการวิธีของเพิ่นเฮ็ดคลิปสาวน้องก็อยากไปเบิ่งเพิ่นเฮ็ดหั้นนะ ไปเบิ่งตัวจริงเลยเห็นแม่นอยู่ว่าเห็นอยู่ในโทรศัพท์ก็เห็นอยู่เห็นได้อยู่ใน YouTube แต่ว่าสาวน้อมอยากไปเห็นตัวจริงว่าเพิ่นเฮ็ดแนวใดแนวใดแน่หั้นนะเฮาสิมาเก็บเป็นแบบอย่างเอามาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่ง
รถกับคันใหญ่โคโลโคโล
ก็ มาสองมื้อหนึ่งเนาะสองมื้อสามสองคืนสามมื้อก็บ่อยากเมื่อถ้ามีถ้าน้องบีมบ่ไข้ก็ก็สิอยู่อยู่ประมาณมื้อหนึ่งสองมื้อก็จะสิเมื่อพี่น้องเอ้ยนี่น้องบีมมาไข้แห้งแม่แหละโทรมา โทรมาหาตั้งแต่กลางคืนโหโทรมาแต่แต่สิบสองโมงโห
ออกแต่เช้า
สาวน้องก็นอนบ่หลับเลย <laughs> ลูกโทรมา พอดี มานอนกลางเว้นบัดนี้กลางคืนนอนบ่หลับคือท้อนลูกแห้ง
แล้ว
มาเวียกว่าลูกไปไข้ใส่เป็นตลอดน้องบีมนะเนี่ยคือบ่อยากให้แม่หนีจากอย่างไรพี่น้องเอ้ยคันแม่ออกมาแล้วก็ไข้โลด เพิ่นมักไข้อันท้ายท้ายเดือนกับกับต้นเดือนน้องบีมมักไข้นะท้ายเดือนต้นเดือนจะไข้โลดน้องบีม
ยาก
สังเกตมาหลายหลายเทื่อแล้ว
ไปมันก็จะได้
งดเอาอีกสามปีสี่ปีเพิ่นก็สิวิตนั่นแหละวิตเจ็บวิตไข้เพิ่น บ่ดาวเด้อน้องบีมเด้อแม่ก็สิฮอดเฮือนแล้ว <laughs> สาวโอนก็ได้เก็บ ผักสะเมกเนาะมาตอนแม่แล่แล้วก็ ผักสะเมกกับ อันนี้กับขี้เหล็ก ขี้เหล็กสองถุงผักสะเมกถุงหนึ่ง เพิ่นว่าเพิ่นบ่มีแนวตอนเพิ่นว่าเพิ่นตอนผักสะเมกกับผักขี้เหล็กเพิ่นว่า แม่แล่เพิ่นมักก็ได้ผักขี้เหล็กฮะ ขี้เหล็กยามนี้เพิ่นแซ่บ อยู่บ้านเฮาอั่นหายากก็ได้ขี้เหล็กก็ได้บ่คืออยู่สวรรค์เซโนมันหลายโพด อ่อมใส่หนังเค็มอ่อมใส่หอยจูบเนาะพี่น้องแซ่บๆโลด บ่ให้เว้าเลยเนาะพี่น้องเรื่องแซ่บ <laughs>
ฮัลโหล
คนในรถก็มีอยู่สามสี่คนพี่น้องสี่ทั้งสาวนอมแล้วก็มี มีพระอยู่ทางหน้า มื้อนี้สาวนอมดวงดีแล้วมื้อนี้พี่น้องเอ้ยได้ขึ้นได้ขึ้นรถ
เครื่องยังเหรอเครื่องเจ้า
มีพระอีก
เครื่องยังเครื่องเจ้า
ซื้อเด้อเล็กเวียดเด้อไผสิซื้อซื้อเล็กผึ้งเด้อ เล็กลาววานนี้อกผึ้งในวานนี้
อันเจ้าลืมสรุปแล้วลืมในรถทัน
สามถุง สี่กับถุงเครื่อง ขี้เหล็กตัวฮู้นแน่บ่ฮู้นแน่มื้อฮู้นอยู่บ้านนำ
อ๋อบ้านทางมาเอาน้อย
ฮู้นมื้อเช้านี้ยังบ่แล้วหั้นก็ได้ถุงเดียวฮู้น
บ้านแม่กับเจ้าเจ้าศูนย์นะมะ
บ่ฮู้นก็ยังถุงหนึ่งแล้วจังฮู้น แล้วก็ผักตอนนี้ถุงผักสะเมกอันนี้
แต่เฮือนเขาอยู่ได้อยู่บ้านละห้าไปเลย
สำหรับคลิปนี้ลาพี่ลาน้องกันเด้อจ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องสาวนอมพาแซ่บเด้อพี่น้อง
เออไม่จะโทรใส่เขาแล้วคือ
เป็นกำลังใจให้สาวนอมเนี่ยเด้อแล้วก็
ไว้ คนเบอร์เขาได้แล้ว
ฝากติดตามช่อง
ไว้จอดรถรถไป
แม่จีพ่อแอเด้อพี่น้องและสาวนางแง่นางน้อยผู้ไทยเด้อลีสวรรณเขตเด้อพี่น้องเป็นกำลังใจให้เพิ่นเด้อ
จังโทร หรือว่านะบ่ ตอนแรกๆเราจะโทรจะค่อยไม่ก็ได้ก็จะค้นเบอร์ให้
ติดตามเด้ อช่วยๆกันไปแล้วพี่น้องเอ้ยภาคดูภาคส้มเด้อจ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้า
อ่า
ขอโทษเด้อจ้าคนที่บ่มักสาวนอมก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้า
อันเออ ไว้ให้เบอร์มันอยู่ในโทรศัพท์ ผมโหนี่เนี่ย
บ๊ายบายสบายดี